การกลับมาเดินได้อีกครั้งมีมูลค่าเท่าไหร่ครับ คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากประเทศไทย ที่ลองเอาต้นทุนของเทคโนโลยีหุ่นยนต์สุดล้ำ มาชั่งน้ำหนักกับคุณค่าที่อาจจะประเมินเป็นเงินไม่ได้เลย นั่นก็คือการได้กลับมามีชีวิตที่ก้าวเดินไปข้างหน้าได้อีกครั้ง ของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง
สองแสนห้าหมื่น นี่คือจำนวนของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกรายใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในแต่ละปีนะครับ ย้ำว่าต่อปีนะ แค่เห็นตัวเลขนี้ก็คงพอจะนึกภาพออกแล้วนะครับว่าปัญหานี้มันใหญ่แล้วก็ส่งผลกระทบในวงกว้างมากขนาดไหน
แล้วพอพูดถึงโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยหนึ่งในผลกระทบที่หนักหนาที่สุดที่เปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งไปเลย ก็คือการสูญเสียความสามารถในการเดินนี่แหละครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องการไปไหนมาไหนไม่สะดวกนะ แต่มันหมายถึงภาระที่เพิ่มขึ้นมหาศาลของคนในครอบครัว และบ่อยครั้งก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของปัญหาสุขภาพอื่นๆ ที่จะตามมาอีกเป็นกระบวนเลยครับ
เอาละครับ ในเมื่อเราเห็นความท้าทายกันแล้ว ก็ต้องมาดูทางออกกันบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าในยุคนี้เทคโนโลยีก็ต้องเข้ามามีบทบาทสำคัญ และนี่แหละครับ คือที่มาของหุ่นยนต์เพื่อการฟื้นฟู ก่อนจะไปดูเรื่องหุ่นยนต์ ต้องเข้าใจหลักการสำคัญข้อนี้ก่อนครับคำว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของระบบประสาท พูดง่ายๆเลยนะ มันคือความสามารถสุดมหัศจรรย์ของสมองเรานี่แหละครับ ที่จะซ่อมแซมและสร้างเส้นทางขึ้นมาใหม่ได้เอง ลองนึกภาพว่าถ้าถนนเส้นหลักมันพังไป สมองก็จะพยายามสร้างทางลัดทางเบี่ยงขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ไปถึงจุดหมายเดิมให้ได้นั่นเองครับ
แล้วเจ้าหุ่นยนต์ที่ว่าเนี่ยมันเข้ามาช่วยตรงไหน นี่แหละครับ พระเอกของเรา การฝึกเดินด้วยหุ่นยนต์ช่วยหรือ RAGT หลักการของมันก็คือการใช้ประโยชน์จาก neuroplasticity ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้เลยครับ คือมันจะช่วยให้ผู้ป่วยได้ฝึกเดินในท่าที่ถูกต้องเป๊ะๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยความเข้มข้นสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่ถ้าจะให้นักกายภาพทำด้วยแรงคนอย่างเดียวเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ
ฟังดูดีมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่แน่นอนว่าของดีก็มักจะมาพร้อมกับราคาที่สูง และนี่ก็คือคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับว่า ความหวังที่เทคโนโลยีนี้มอบให้ เมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายแล้ว มันคุ้มค่าพอที่ระบบสาธารณสุขของเราจะลงทุนด้วยหรือเปล่า เพื่อจะตอบคำถามนี้ให้ได้งานวิจัยเขาก็เลยจับเอาวิธีการฟื้นฟู สอง แบบมาเทียบกันให้เห็นจะๆเลยครับ กลุ่มแรกก็คือการทำกายภาพบำบัดตามมาตรฐานที่ทำกันอยู่ในบ้านเราเลย ส่วนกลุ่มที่ สอง ก็คือทำกายภาพบำบัดเหมือนกัน แต่มีหุ่นยนต์ RAGT เข้ามาเป็นผู้ช่วยเสริมทัพด้วย แล้วมาดูกันว่าผลลัพธ์มันต่างกันแค่ไหน คำถามหลักๆ ที่งานวิจัยนี้พยายามจะตอบก็คือไอ้เงินที่ต้องจ่ายเพิ่มสำหรับค่าหุ่นยนต์เนี่ย มันคุ้มค่าไหมกับประโยชน์ที่ได้กลับคืนมา ไม่ใช่แค่สำหรับตัวผู้ป่วยคนเดียวนะครับ แต่หมายถึงในภาพรวมของสังคมเราทั้งหมดเลย โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขผลลัพธ์กัน ขออธิบายคำศัพท์สำคัญคำหนึ่งก่อนนะครับคำว่า QALY หรือปีสุขภาวะ มันคือหน่วยวัดที่เจ๋งมากครับ คือเขาไม่ได้นับแค่ว่าคนไข้มีชีวิตอยู่ต่อได้อีกกี่ปี แต่วัดคุณภาพของชีวิตในปีนั้นๆด้วย ถ้าสุขภาพเต็มร้อยเลย หนึ่ง ปี ก็ได้เป็น หนึ่ง QALY แต่ถ้าปีนั้นป่วยๆ คุณภาพชีวิตเหลือแค่ครึ่งเดียว ก็อาจจะได้แค่ ศูนย์จุดห้า QALY พูดง่ายๆก็คือมันวัดทั้งปริมาณและคุณภาพของชีวิตไปพร้อม ๆ กันเลย เอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะมาดูผลลัพธ์กันแล้ว มาดูกันครับว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ย มันจะบอกเราว่าการลงทุนกับหุ่นยนต์ฟื้นฟูนี้ สรุปแล้วมันคุ้มหรือไม่คุ้มกันแน่ เริ่มจากฝั่งของต้นทุนกันก่อนเลยนะครับ จากการคำนวณแล้วการใช้หุ่นยนต์ RAGT เข้ามาเสริม จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมา เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน กว่าบาทต่อผู้ป่วย หนึ่ง คนครับ นี่คือตัวเลขฝั่งที่ต้องจ่ายเพิ่มนะ ทีนี้มาดูฝั่งผลลัพธ์ที่ได้กลับมากันบ้าง แล้วมันก็ว้าวมากเลยครับ เพราะว่าผู้ป่วยที่ใช้หุ่นยนต์ช่วยเนี่ย จะได้ปีสุขภาวะหรือ QAYS เพิ่มขึ้นมาถึง สอง QAYS พูดง่ายๆคือได้ชีวิตที่มีคุณภาพดีกลับคืนมาถึง สอง ปีเต็มๆเลยครับ ทีนี้พอเราเอาตัวเลข สอง ฝั่งมาหารกัน คือเอาต้นทุนที่เพิ่มขึ้น มาหารด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็จะได้ตัวเลขที่สำคัญที่สุดออกมาครับ นั่นก็คือ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท ตัวเลขนี้หมายความว่าเราลงทุนเงินประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท เพื่อแลกกับคุณภาพชีวิตที่ดี หนึ่ง ปีเต็มๆ กลับคืนมาให้ผู้ป่วยครับ แล้วไอ้ตัวเลข สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยมันถูกหรือแพง คุ้มหรือไม่คุ้ม ดูที่กราฟนี้ได้เลยครับ แท่งทางซ้ายคือต้นทุนของเรา สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท ส่วนแท่งทางขวาคือเพดานความคุ้มค่าที่ประเทศไทยเราตั้งไว้ หรือพูดง่ายๆคือราคาที่เราเต็มใจจะจ่าย ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท โอ้โห เห็นชัดเลยใช่ไหมครับว่าต้นทุนของเราเนี่ยมันต่ำกว่าเกณฑ์ที่เรารับได้แบบเยอะมาก นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนเลยครับว่าการลงทุนนี้โคตรคุ้ม หรือถ้าจะให้พูดเป็นภาษาทางการแบบในงานวิจัยเลยนะครับ ทีมวิจัยเขาก็สรุปไว้ชัดเจนว่าการใช้ RAGT ร่วมกับการกายภาพบำบัดแบบดั้งเดิมนั้น มีความคุ้มค่าและมีค่าใช้จ่ายต่อปีสุขภาพที่ต่ำกว่าเกณฑ์เชิงนโยบายอย่างมีนัยสำคัญ ก็คือเป็นการตอกย้ำผลลัพธ์ที่เราเห็นไปเมื่อกี้นั่นเองครับ โอเค ในเมื่อผลวิจัยมันออกมาเคลียร์ขนาดนี้แล้วว่าคุ้ม คำถามต่อไปก็คือ แล้วไงต่อ หลักฐานชิ้นนี้มันจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง ทั้งในมุมของผู้ป่วย และคนวางนโยบายของประเทศ ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าประโยชน์ของเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ที่ตัวผู้ป่วยที่กลับมาเดินได้นะ แต่มันส่งผลเป็นวงกว้างเลย พอผู้ป่วยช่วยตัวเองได้มากขึ้น ภาระของคนในครอบครัวที่ต้องดูแลก็ลดลงไปเยอะ และในภาพใหญ่ระบบสาธารณสุขของประเทศ ก็ได้ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ไปกับเทคโนโลยีที่พิสูจน์แล้วว่ามัน work มันคุ้มค่าจริง ๆ และที่เจ๋งมากคืองานวิจัยชิ้นนี้ไม่ได้ให้แค่คำตอบ แต่ยังให้แนวทางต่อไปด้วยครับว่าเราจะเอาความรู้นี้ไปทำอะไรต่อได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนให้ผลิตหุ่นยนต์พวกนี้ในบ้านเราเองเลยนะ เพื่อให้ราคาถูกลงไปอีก และที่สำคัญที่สุดคือ ควรจะผลักดันให้การรักษาด้วย RAGT เข้าไปอยู่ในสิทธิประโยชน์ของระบบประกันสุขภาพถ้วนหน้าให้ได้ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีดีๆ แบบนี้ได้อย่างเท่าเทียมกัน
หัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวหุ่นยนต์อย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการแสดงให้เห็นถึงพลังของข้อมูลที่สามารถเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างเทคโนโลยีล้ำๆที่ดูเหมือนจะไกลตัว ให้เข้ามาอยู่ในชีวิตจริงของผู้ป่วยที่ต้องการมันมากที่สุดได้ มันคือการใช้ข้อมูลเพื่อเปลี่ยนความหวังให้กลายเป็นความจริงนั่นเองครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้ได้คิดตามกันนะครับว่า ในเมื่อวันนี้เราพิสูจน์ได้แล้วว่าหุ่นยนต์ช่วยเดิน เป็นการลงทุนที่ชาญฉลาด แล้วลองคิดดูสิครับว่ายังมีนวัตกรรมเปลี่ยนชีวิตอีกกี่อย่าง กี่เทคโนโลยี ที่กำลังรอคอยสัญญาณไฟเขียวจากการประเมินความคุ้มค่าแบบนี้อยู่ เพื่อที่จะได้ปลดล็อกศักยภาพของมันออกมาช่วยเหลือผู้คนได้จริง ๆ